มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แฟนออสตินพูดได้ 9 ภาษาเป็นผู้หญิงที่เก่งครบเครื่อง มี skill ทักษะพูดได้ทั้งไทย อังกฤษ เกาหลี สวีเดน อินโดนีเซีย สเปน โดยเธอเกิดและโตที่ฟินแลนด์นะคะ ทำให้ไม่เคยกลับมาที่เมืองไทยและไม่ค่อยรู้คำศัพท์ ก็เลยทำให้เวลาพูดก็จะติดๆขัดๆ แถมยังพูดภาษาอีสานได้ด้วยเพราะว่าตระกูลของเธอมีบางคนที่พูดอีสานได้ทำให้เธอซึมซับพูดอีสานตั้งแต่เด็กค่ะ บอกเลยว่าแฟนออสตินนั้นเก่งครบเครื่องมาก มีหน้าที่การงานที่ดี ทำงานอยู่ที่บาร์ไนท์คลับ และยังมีบริษัทที่ทำกับแม่ จนนางบีออกมาไลฟ์พูดเอง จะจริงเท็จอย่างไร เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าแม่ได้ยินมาว่าโปรไฟล์ของผู้หญิงคนนี้ไม่ธรรมดาแน่นอน พร้อมทั้งชื่นชมผู้หญิงคนนี้สามารถยืนด้วยลำแข้งของตัวเอง ตั้งแต่อายุ 14 สมัยนั้นนางบียังไม่มีอะไรกับเขาเลย น้องมีพร้อมทุกอย่างจริงๆ มีบ้านอยู่ที่นู่นถึง2หลัง และยังมี winter house อยู่บนภูเขา แถมยังมีบ้านที่ไม่ได้อยู่ก็เอาไป renovate ไว้ ปล่อยให้คนเช่าอีกต่างหาก โดยฝั่งครอบครัวฝ่ายหญิงก็ร่ำรวยและยังใจป้ำสุดๆ ซื้อรถสปอร์ตหรูไว้ให้น้องขับ และยังซื้อคอนโดไว้ให้น้องอยู่ที่กรุงเทพ ทั้งยังทำธุรกิจอีกมากมาย เปิดบริษัท marketing และยังมีธุรกิจโรงแรมหรูอยู่ที่ภูเก็ต นางบีก็ได้ให้ออสตินถามชื่อโรงแรมไปแล้ว เดี๋ยวรอน้องตอบ ซึ่งหากนางบีได้มีโอกาสไปเที่ยวที่ภูเก็ตก็จะไปอุดหนุนด้วย ต่อมาออสตินเองยังการันตีด้วยว่าได้ไปใช้ชีวิตอยู่กับผู้หญิงคนนี้มา1เดือน ใช้เวลาอยู่ด้วยกันทุกวัน ได้สัมผัสทางครอบครัวของผู้หญิง ยืนยันว่าเขาเป็นคนดีจริงๆ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ